เข้ามานะครับผม วันนี้นะครับผม นั่งตบยุงครับผม วันนี้ ทำงานนะครับ วันนี้ทำงาน ทำงาน นั่งตบยุงครับวันนี้ นั่งตบยุงเลยมื้อนี้กู <laughs> ฮะ
นี่ ลูกค้าไป
ลูกค้าหมดแล้ว ลูกค้าไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำ
แม่น
บางแสน
ชลบุรีไหลบางแสนแน่มื้อนี้ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่กับไอ้หนุ่มกาฬสินธุ์คือเก่าครับผม เพราะว่าไอ้เราเหงามื้อนี้ ลูกค้าบ่มีแล้วครับ ลูกค้าไปเล่นน้ำเรียบร้อยมื้อนี้
เงียบ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เงียบตั้งแต่ เงียบตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
<laughs>
นั่งเฝ้ากัน
ตายตายตาย สวัสดีครับ เข้ามาแล้วโบกไม้โบกมือนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับผม ตายตายจังสีมันก็สิย่อยอดมันสิไหวบ่มื้อนี้ ตายตายดีเด้อมันยังขายได้อยู่ ก็ลูกค้าน้อยครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจหน่อยนะครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็
ยอดสูงโพด
เป้าบ่หลายดอก สองล้านแปดนี่ล่ะ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามาเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้พญานาคเนี่ยครับ พญานาคครับ บุรีรัมย์ไอ้หนุ่มกาฬสินธุ์ครับ ก็บ่ได้ยินเสียงเลยครับผม เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โล่งโจ้งครับ ผู้ใดอยากซื้อแอร์ร้อนๆมาเลยครับ คิวได้เร็วพร้อมตอนนี้ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาครับ ผู้ใดอยู่จังหวัดใดเนี่ยครับ อากาศร้อนบ่ครับ อากาศก็ร้อนโพดเนาะ ร้อนปานนี้ยังบ่มาซื้อแอร์ไปเล่นน้ำบ่ ซุมเจ้าบ่เมื่อยบ่เล่นน้ำ มาซื้อแอร์เด้อพี่น้องอยู่โฮมโปรอมตะนาป่าน่ะพี่น้อง มื้ออื่นนี่แฮ่งสิหนักเด้อครับผม เพราะว่ามื้ออื่นนี่งานไหลดอนนะพี่น้อง ปีแรกเขาจัดครับ น่าสิจัดกันหนักอยู่แล้วครับเบิ่งแล้ว เรียบร้อยเลยกูว่านี่ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีที่เข้ามานะครับ เข้ามาแล้วก็กดกดไลค์กดแชร์ช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานคือเก่าครับมื้อนี้ครับ ผู้ใดหยุดสงกรานต์ก็หยุดครับ เฮ็ดงานนะครับผม ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะครับ อ้ายศีลป์พากินพาเที่ยวนะครับ อยู่กับไอ้หนุ่มกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ <coughs> อยู่สองสามคนครับมื้อนี้เฝ้าแผนกพี่น้อง เขาเล่นน้ำไหลบางแสนกันมื้อนี้ มื้อนี้เขาไปเล่นไหลบางแสนแล้วครับผม บางแสนไหลบางแสน มื้อไหลบางแสนกับไหลพานทองเนาะมื้อนี้ ชลบุรีมีหลายหลายหม้องครับผม ไหลพัทงพัทยาก็มีอีกพี่น้อง มื้ออื่นไหลดอนหัวล้อครับ อมตะนะครับผม รถติดคักแล้วอยู่หน้าห้างบัดนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ใครอยู่แถวไหนครับ อากาศร้อนบ่ครับผม อากาศร้อนปานนี้ก็ยังบ่มาซื้อแอร์ให้ผมแหน่ เห็นว่าก็ได้ ร้อนปานนี้มาซื้อแอร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ สวัสดีครับ สวัสดี คนที่เข้ามาเบิ่งนะครับผม ครับ อากาศร้อนบ่พี่น้อง แอร์อยู่ข้างหลังเนี่ยพี่น้องมาซื้อเลยนะพี่น้อง ทุกยี่ห้อครับผม ฝากเข้ามาซื้อนะพี่น้อง นั่งท่าขายอยู่ครับ อากาศร้อนปานนี้ ครับ ฝากเข้ามาเบิ่งก็ได้ครับผม ครับ คอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หน่อยนะครับ ผู้ใดอยู่จังหวัดใดแน่ครับ อากาศร้อนบ่มื้อนี้เล่นน้ำเนาะ เทศกาลนะครับผม มีความสุขปีใหม่ไทยๆนะพี่น้องเนาะ ครับ จักหน่อยก็มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ลงมากันแล้วพี่น้อง รถก็สิติดแล้วบัดนี้กรุงเทพและปริมณฑล
ติดคักแล้ว
<laughs> ผู้ใดปวดขี้ปวดเยี่ยวก็พกถุงไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นทางด่วนก็ระมัดระวังเด้อครับ
ยามไปม่วนยามมา
เออ ยามไปม่วนแหล้วยามมาลำบากพี่น้องเมื่อย ก็สนุกสนานนะพี่น้องเนาะ ครับ ผู้ใดไปจั่งใดมาจั่งใดก็ยังว่าล่ะครับผม บ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะพี่น้องนะ ช่วงนี้มื้อกลับบ้านลงมานะครับผม บ่มีเวลาพี่น้อง ทำภารกิจอยู่บ้านครับผม ก็แนะนำนะครับผม สำหรับใครที่นะครับ อยากมีคนติดตามหลายๆนะครับ คือผมนะครับผม เฮ็ดเพิ่งสามเดือนนะพี่น้องเนาะ ฝากลงคลิปนะครับ คลิปช็อตนะครับ วันละ สี่ห้า คลิปนะ ช่วงนี้ลงไปแล้วครับพี่น้อง ห้าหกโมงนี่ครับผม เพราะว่าคันลงหลายๆนี่ครับ เอ ไอ มันจับนี่ครับ มันดันนะแป๊บเดียวครับ อย่างล่าสุดก็คลิปที่ผมได้ล้านสามกว่าพี่น้องตอนนี้ คลิปหนึ่งล้านสามแสนกว่าได้ครับผม คลิปหนึ่งก็ผู้ติดตาม พันเจ็ดร้อย พู้นเด้พี่น้อง คลิปเดียวไอ้สตูดิโอหลังบ้านนะครับ ห้าร้อยพันคนผ่านเลยครับพี่น้อง เอ ไอ เขาจับเนาะ แบบบ่เชื่อก็ลองไปเบิ่งในช่องครับ แล้วก็คลิปหนึ่งก็ประมาณ สี่แสนมั้งพี่น้อง คนติดตามก็หลายร้อยอยู่ครับ นี่ครับ ครับ ฝากนะครับ ใครต้องการผู้ติดตามนะครับ ได้หลายเนาะ ก็พยายามลงคลิปช็อตหลายๆนะครับ สี่ห้าช็อตเนาะ แต่ละมื้อนะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อ เอ ไอ เพิ่นดันให้เราจั่งซี้นะครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง ครับ สนุกสนานไปเลยครับ เปรี้ยงป้างไปเลยครับผม ก็สวัสดีนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับ ทักทายอะ เหงาพี่น้อง อยู่บ่กี่คนครับ เขาไปเล่นน้ำสงกรานต์หมดแล้ว เจ้าของลงมาก่อนหมู่นะครับผม ก็เลยมาเฝ้าแผนกให้เพิ่นนะครับผม เจ้าของหยุดไปแล้วเอาง่ายๆ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็เงียบครับพี่น้อง แผนกเงียบมื้อนี้ อ่า เพิ่นอากาศร้อนเพิ่นเล่นน้ำหมดแล้วเพิ่นม่วนพี่น้อง ก็น้อยเนาะลูกค้าที่เข้ามาซื้อของนะครับ ก็พยายามเนาะ พยายามเต็มที่แล้วพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ผู้ใดอยากได้ผู้ติดตามหลายๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์ลงคลิปหลายๆเนาะ มื้อนี้คนอาจสิอันนี้แหน่พี่น้อง <coughs> เพิ่นไปงานไหลอยู่ชลบุรีมันหลายหม้องนะครับ บางแสนพานทองเนาะพี่น้อง ครับ ฝากนะฝากพี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจนี่นะครับผม คอมเมนต์นี่นะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายศีลป์นี่เด้อ นั่งอยู่ผู้เดียวพี่น้อง รอสามทุ่มครับเลิกงานมื้อนี้ ก็สู้ต่อไปครับพี่น้อง อากาศมันร้อนครับ เพิ่นก็เล่นน้ำเนาะ เพิ่นสนุกสนานนะ เพิ่นหยุดหลายมื้อ เราก็เฝ้าแผนกไปครับพี่น้อง อ่า เราท่าขายแอร์ครับ อากาศร้อนก็มาซื้อแอร์ได้พี่น้อง นั่งท่าอยู่นี่แหละครับ ยี่ห้อใดก็ขายคือเก่าล่ะ อ่า เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่น้อง ใครอยู่ไสแหน่ อยู่จังหวัดใดแหน่ครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ใครอยู่จังหวัดไหนนะครับ อากาศจังหวัดไหนร้อนที่สุดครับพี่น้อง มื้อนี้คอมเมนต์มาหน่อยครับ ชลบุรีนี่ร้อนสุดเลยนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมว่า แต่ได้กลับบ้านเมื่อกี้ก็ร้อนครับพี่น้อง โอ้ย อากาศแหม อากาศจั่งซี้ นอนในห้องแอร์เย็นฉ่ำอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง แบบน่าซื้อแอร์นะครับ อากาศจั่งซี้ อากาศมันร้อนนะพี่น้อง ฝากนะครับ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องเลยนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ จั่งใดเข้ามาก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ก็สวัสดีสงกรานต์นะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับที่ต้องการผู้ติดตามอย่าลืมไปลงคลิปช็อตหลายๆนะพี่น้องเด้อ ผมก็ลงพยายามเฮ็ดนะครับ เต็มที่ครับพี่น้อง ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เบิ่งกันนะพี่น้อง ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ขออนุญาตพี่น้องนะครับ ขออนุญาตไปทำภารกิจก่อนนะพี่น้องเด้อ ไปขายของแป๊บนึงนะครับ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายศีลป์ด้วยนะครับ ยังบ่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์พี่น้อง ฝากในอ้อมอกอ้อมใจนี่เด้อครับ สวัสดีครับ